Et le ciel de Paris.
ค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับดูสวยงามน่าทานมากครับ
เป็นอย่างนี้ น่าทานไหม
เปิดเลยแล้วกันนะครับ
เปิดเลยอ่ะเปิดเลย
ได้ครับเปิดเลยฮะ
เปิดเลย เปิดเลยดี
มันต้องหมูสามชั้นนะเมื่อกี้ก็แล้วกันนะครับ
หมูสามชั้น
อ๋อมันก็ดูโอเคนะฮะ
ก็งามสง่านะ
จนโอเคจนรู้สึกว่า
เนียน
เนียนเกิน
เนียนเกิน
ครับผมก็
อะไรอย่างนี้เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยแล้วกันครับ
ให้ชิมว่าใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ไงที่ใส่ไวตามิลอะ
เหมือนกะทิเอามากๆเลยครับ
เหมือนมะ
เหมือนมากครับ
เหมือนนะแอบหันไปบอกใครไปบอกใครไปบอกกิ๊กขึ้นมาด้วยอ่ะ
ก็รอกลับไปใช้ อ๋อ เดี๋ยวเขารู้หมดครับพี่อ๋อมเมื่อกี้แบบก็นั่งเครียดอยู่ว่าเขาจะมา
ทำยังไงดีอย่างนี
ทำยังไงดีอย่างเงี้ย
้ ปาปารัสซี่ดีกว่าเดี๋ยวแอบถ่ายรูป
อืม ผมว่านั้น อร่อยมากครับ
อันนี้ ที่สุดเลยเนาะ
ที่สุดเลยครับ แค่น้ำจิ้มก็
เข้มข้นไหม
ซาบซ่ามากครับ
ซับซ่าเหรอ
อืม
แล้วคนน้องก้อยมาประมาณกี่ปีแล้วนะเมื่อกี้ที่บอก
ประมาณปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ครับ
ไปเจอกันได้ไงอะคะ ในความเป็นจริง
ในความเป็นจริงแล้ว คือแบบ
ปิ๊งเขาก่อนนะเด้
ต้องมีเขาก่อนอยู่แล้วครับ
เอ๊ะ
ก็ไป งาน Fat Festival ครับเราคือผมได้ไปสัมภาษณ์กับก้อยในคลื่น Fat Radio 145ก็เป็นดีเจอยู่
อืมอืม คลื่นของน้อง
ใช่ครับก็เป็นดีเจอยู่แล้วก็ไปสัมภาษณ์แล้วแบบแล้วคนนี้น่ารักจังอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็โอเคไม่มีอะไรก็เราก็เออสวยดี
อืม อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วพอมางาน Fat Festival ครั้งที่6ก็ก้อยมาก้อยกับเพื่อนมาขอถ่ายรูปผมหลังเวที
อืม
ผมก็เลยให้จะเนียนยังไงดีวะก็เลยเนียนแบบเอ๊ะส่งรูปให้หน่อย
อืม อืม
ทางเมล
อาอืมอืม
เลยแลกเมล่กันนะฮะแต่ปรากฏว่าก้อยลบเมลผมหายแล้วเมลผมยาวมากก็เลยไม่ได้จดใหม่ก็เลย
ก็หายไปตอนนั้นเอาให้เมม
ให้เมม ให้เมมเบอร์แทน
อ่า
ก็ต่างคนก็ต่างมีเบอร์กันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ผมก็ไม่กล้าโทรหรอก ไม่กล้าโทรแน่นอนนะครับ
จริงเหรอ
จนแบบมีวันหนึ่งจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลาดกระบังครับผมโทรหา PR คนหนึ่งที่อยู่ Small Room ค่ายเพลงผมครับ เราก็บอกว่าพี่ตู่พี่ตู่ขอ list เพลงหน่อยจะขึ้นเล่นแล้วอะไรอย่างนี้ เรียบร้อยครับเสียงที่รับมาเป็นเสียงผู้หญิง
น้องก้อย
นะฮะแล้วผมก็วางเลยไม่รู้อะไรใครวะส่งกันเบอร์ผิด
อ่า อ่า
โทรกลับมาเป็นเสียงก้อยผมว่าอ้าวเหรอ
โทรผิด
โทรผิดครับเม
อ้า
มผิดตั้งแต่วันนั้นนะ
ว
เมมรับเมมสลับเบอร์กันครับนะฮะ
อ๋อโอ้โหนี่
เป็นยังไงเหมือนมุกนะเหมือนมุกนะฮะแต่เป็น
เออเหมือนจริง
เรื่อง
เป็นจังหวะเนอะเป็นเรื่องแปลกๆเหมือนกันเนอะจะว่าไปแล้วถ้าเกิดไม่เมมเบอร์ผิดก็ยังไม่ได้คุยกัน
ที่ ครับ ก็
จริงๆแล้วเนี่ยสเปคชอบผู้หญิงยังไงอะคะ
ความจริงเราก็ไม่ค่อยมีสเปคหรอกครับ
ไงกันแน่
เพราะว่าความจริงแล้วผมก็ชอบคนหมวยนะ
ตาโตไหมตาโต หมวยหมวย
ชอบคนหมวยเห็นคนหมวยแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่
อื ม ก็น้องก้อยเขาก็
<laughs> ก็ไม่หมวยฮะ
หมวยไหม
ไม่หมวยครับ
แต่ก็ดูเหมือนนี่นี่แต่ตาโตอ่ะเป็นแบบตาโตอะไรอย่างนี้เออ
ก็คือ ตาโตครับ ใช่ครับเป็นก้อยเป็นไทยๆเลยครับ
อืมไทย
ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสเปคก็คงเป็นเรื่องของการเข้ากันได้มากกว่าการคุยกันรู้เรื่องมากกว่า
อ๋อ อ๋อ และจริงๆแล้วน้องเป้เจ้าชู้ปะ
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
เคยอกหักปะ
เคยครับเอ้ยไม่เคยอกหักนะฮะเคยแต่แห้ว
ยังไงอ่ะ
เคยแต่แบบจีบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับตอน มัธยมปลายจีบผู้หญิงทั้งหมด4 คนนะฮะ
ฮะ
แห้วหมด
พร้อมกัน
ไม่พร้อมกันครับทีละคน
เอาทีละคน first first ผู้หญิงคนนั้นพอรู้ว่าตอนนี้แบบน้องเป้เป็นใครเขาก็คงต้องเสียใจ
แห้วทีละ คน เขาคงไม่เสียใจครับมันเป็นช่วงเวลาตอนนั้นมากกว่าครับตอนนี้แต่ละคนก็ขาดการติดต่อกันไปแล้วมีคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนกันเป็นแฟนของเพื่อนของอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมแล้ววิธีจีบสาวของน้องอ่ะ
ไม่ครับ เอาช่วงไหนครับมีหลายช่วงมาก
ช่วงเออเออช่วงแรกเลย
ช่วงแรกเลยครับก็จะแบบ ผมอยู่โรงเรียนชายล้วนมาถึงม.3 ครับแล้วก็พอมาม.4 ก็ เริ่มจีบผู้หญิง ไปอยู่โรงเรียนสห
อืม
เรียบร้อยคุยกับผู้หญิงไม่เป็นซื้อตุ๊กตาแบบที่ตัวเองคิดว่าเอ้ยน่ารักมากแน่เลยซื้อไปเขาทำหน้าแบบขอบคุณ
อืม
ขอบคุณมันไม่น่ารักในสายตาผู้หญิงไงฮะตอนนั้นผู้หญิงเขาต้องเป็นตุ๊กตาบ้านอะไรก็ไม่รู้ที่ผมว่ามันซื้อมาจากตลาดนั้นมันต้องน่ารักแน่เลยครับ
พูดอะไรอ่ะ
มันก็เป็นเรื่องตลกๆเลยหนึ่งเพราะตอนนั้นผู้หญิงเขาต้อง Powerpuff Girl อะไรอย่างนั้นดูมียี่ห้อดูมีฐานะทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อืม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  ฮัลโหลคิตตี้
เอ้ย Hello Kitty ก็เก่าไปหน่อยครับแต่ว่า
<laughs> อุ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่อย่าง Hello Kitty ก็จะ
อืม มันต้องเออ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 
ก็เด็กไปหน่อยอะไรเงี้ยฮะ ตอนนั้นเป็น Powerpuff Girl ม .4
อ๋อแบบโตแล้วที่แบบมีแว่นใหญ่ๆแย
อ่าฮะ
่
ชื่ออะไรของมันสี่ตัวนะฮะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็นั่นแหละครับก็แห้วไปหนึ่งคน
อืม แล้วก้อยตอนนั้นก็คือจีบเลยป่ะ
ก็จีบแบบงงๆอะครับเขาก็งงว่าเรามายังไงวะเนี่ยอยู่ดีเราก็ชวนไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคือมันด้วยความที่ว่ามัน
อืม เลย รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว
ค่อนข้าง ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยครับมันค่อนข้างจะคลิกกันในเรื่องของแบบ การดำเนินชีวิตการฟังเพลงการดูหนัง
อืม อืมชอบอะไรเหมือนกันเนาะ
เราชอบ ช่วงนั้นครับ
อืม
พอคบมาสักพักนึงก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เหมือนกันเยอะเกินไปละ <laughs> ไม่เหมือนกันเยอะครับแต่ว่าเราก็พยายามปรับให้มันเข้ากัน
<laughs> อืม อืมแล้วแบบผู้หญิงยังไงที่แบบว่าน้องเป้แบบ ไม่ชอบแบบเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ คือความจริงแล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบอาจจะเป็นสิ่งที่ ผู้หญิงทุกคนเป็นก็ได้
เช่น
เช่นแบบ คนสวยผู้หญิงสวยๆทุกคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องดูแลตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อ๋อ สุดตลอดงี้
ต้องสวยตลอด ตลอดนะฮะประมาณนั้นครับประมาณแบบต้องเสียเวลากับการทำตัวให้สวย
ตลอด อ๋อ
เยอะๆฮะซึ่งมันก็เข้าตัวนะเพราะว่าก็เป็นอย่างนี้
คือ <laughs>
<laughs> แต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวครับก็คือว่าเป็นสิ่งที่แบบเราปรับกันได้เราเข้าใจกันแล้วเพราะว่าเขาจะเข้าห้องน้ำนานนะ
อืม
เพราะเขาจะแต่งหน้านานแต่งหน้าในรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้บางทีเกิดอุบัติเหตุ
อืม
มันก็เลยทำให้เป็นประสบการณ์ให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบแล้วก็อีกเรื่องก็คงเป็นคนที่
อ๋อ
เรียกว่าอะไรอะงี่เง่าแต่นี่ก็ไม่เป็นนะอือฮึ
อืม
งี่เง่าจู้จี้จุกจิก
ตาม
ตามมากอะไรไม่ค่อยก็ไม่เป็น
เช็คโทรศัพท์
อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีอะ
เช็คโทรศัพท์ไม่ควรเนาะ
เออเช็คได้ครับเอาบริสุทธิ์ใจให้เช็คครับแต่ว่าถ้าเราอธิบายเราต้องเข้าใจ
อืม แล้วรักครั้งแรกของน้องเป้อะ เป็นใครอะ
เป็นกับเป็นที่อนุบาลครับ
<laughs>
โรงเรียนอนุบาลผมจำได้ว่า
อนุบาลเลยทีเดียว
ผมเรียนผมชอบวิ่งครับสมัยเด็กๆผมจะเป็นนักวิ่งโรงเรียน
อืม
อือฮึแล้วก็ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนเดียวในรุ่นที่เขาจะมีนมแจกวันตอนพัก
ตอนเด็ก
กลางวันแล้วก่อนนอนเนี่ยกินนมก่อนนอน
อืม อืม
คนนี้เป็นคนเดียวที่เอานมเปรี้ยวมากิน
คนอื่นก็จะเป็นนม
เออ
นมสดธรรมดา
ใช่ครับนมสดที่เขาแจกมา
ค่ะ
นี่เป็นคนเดียวที่เอานมเปรี้ยวมากิน
อืม
แล้วก็ผมก็ชอบไปขอเขากินเขาจะเอามาสองกล่องตลอด อืม
ทำไมอ่ะ
<laughs> อะไรอย่างนั้นแล้วผมก็โอ้ยน่ารักจังเลยอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
อืมยังจำชื่อได้อยู่เลยผมไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวปรากฏว่าเขาดูอยู่อะฮะ
ดูอยู่อืมอืมแค่นั้นแล้วก็คือไปแบบเหมือนรักครั้งแรกแบบชอบ
อืม ประมาณนั้นครับนั่นคือ ความรักครั้งแรกชอบครับ
โอเคตอนนี้เนี่ยนะเดี๋ยวพี่อ๋อมไปทำอันนี้ให้ทานดีกว่าขนมหวาน
อ้าวยังไม่โอ้ยยังไม่มายังไม่ถ่ายมาเลยฮะ
เฮ้ยไม่เห็นมันหรอเดี๋ยวคุยกันอีกใช่ไหม <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไปทำขนมหวานให้น้องเป้ทานเราแป๊บนึงนะ
ครับ <laughs> ดีครับดีครับ ครับผม
ไปดูดวงไหม
ไม่ไป